โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็มีตู้ใหม่เข้ามาในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เชิงว่าใหม่หรอก แต่ว่ามันเป็นแบบมันเคยเข้ามาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าผมยังไม่เคยสุ่มตู้นี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะ เราก็จะมาสุ่มตู้ คลังแสงอาวุธกันอีกแล้วนะครับ นี่ รอบนี้ก็เป็นปืนใหม่เข้ามานะครับ ก็คือปืน AK นะฮะ ลูกซอง แล้วก็ AM8 แล้วก็ Woodpecker นะฮะ ก็ไม่ใช่ปืนใหม่หรอก มันเป็น skin ที่แบบ เป็น skin แรกๆอ่ะ แต่ว่าผมยังไม่มีไง ผมก็เลยจะมาสุ่มวันนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีเพชรอยู่ 3,000 เพชรนะครับ เราก็จะสามารถ สุ่มได้ 20 รอบนะครับ ก็คือ 2 กระบอกนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เนี่ย ขอ AK กระบอกเดียว คือแบบแม่งสวยเกินอะ AK อันเนี้ย เป็น skin น่าจะเป็น skin แรกเลยมั้งที่เป็นแบบอัพเวลนะฮะของปืนในเกม Free Fire นะครับ แม่งก็แบบ ยังเท่อยู่อะ ดูตอนนี้ของ skin EVO ของผมก็เพิ่งมีกระบอกเดียวนะครับ ก็คือ UMP ที่สุ่มได้รอบก่อนนะครับ ก็จะแบบ ขอสุ่มประดับ ID ก่อนแล้วกันนะ สัก2กระบอกนะจ๊ะ
Don't believe Shiro.
โอเค
When it comes to the Garcias,
เดี๋ยวเราไม่รอช้า เราไปสุ่มกันก่อนดีกว่าละ
I'm the good boy.
ขอเป็น2กระบอกนี้นะครับ ไม่ก็ถ้าแย่สุดๆก็ขอเป็น XM8 แล้วกัน นะ โอเค ไม่ ลีลากันไปแล้วมั้ย10 ครั้งแรก ไปเลย150เพชร เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ออกอะไรเลย อย่างน้อยขอเป็นโทเค็นมาก็ได้ไหม ตอนนี้โทเค็นมีแค่2อันละ ขออีก8อันจะได้แลก skin เท่ๆหน่อย นะฮะ มา ไม่ได้อะไรอีกแล้ว ครั้งที่3ครับผม ไป เฮ้ย มีโทเค็นออกมาว่ะอันหนึ่ง โอเค ถือว่าดีนะ มีโทเค็นมา ไป ไม่ออกว่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราเหลือ 2,500 เพชรแล้ว เราจะสุ่มยาวๆไปเลยจนได้กระบอกหนึ่งมา โอเค ไป เฮ้ย เรามีโทเค็น2เลยว่ะ เย้ ถือว่าโอเคนะ คุ้มเลยนะเมื่อกี้นี้ ไป โอเคมา เราจะถึงการันตีกันแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้สุ่มไปแล้ว 91 ครั้งนะฮะ เหลือทีนี้ก็คือการันตีละ มาดูกันซิว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับ มาลูก AK ลูกซอง AK ลูกซองมา ไป โป้ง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  อะไรเอ่ย เฮ้ย มาแล้ว ลูกซอง โอเค นี่ ลูกซองที่ผมอยากได้มานานแล้วนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นลายมังกรเหมือน AK นะครับ นี่ โอเคว่ะ โอเค วันนี้ถือว่าคุ้มนะ แล้วก็เราเหลืออยู่ 1,600 เพชรนะฮะ เราจะมาสุ่มต่อกันเลย ไป เฮ้ย โทเค็นว่ะ โอเค ได้โทเค็นมาอีก2นะครับ ไปต่อ ตอนนี้ที่เราครบนะฮะ เราสามารถแลกได้ทุกปืนนี้แต่ว่าอันนี้ก็คุ้มมากเลยนะสำหรับ3,000เพชรแต่ว่าเรายังเหลือสุ่มกันอีกรอบนึงนะตอนนี้เหลือ850มา โทเค็นมา2โอเคครับผมท่านผู้ชมมา เราเหลือ 250 เพชรสุดท้ายกับอีก 10 ครั้งการันตีนะครับ นี่ มาดูซิว่ารอบนี้เราจะได้ปืนอะไรนะครับ เนี่ยขอเป็น AK ขอร้องละ AK ไม่ก็ XM8 เนี่ยมาเลย 2 กระบอกเนี้ย อันไหนก็ได้ มา 1 2 3 ปึ๊บ ได้เป็น XM8 โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้โห มีโทเค็นมาด้วย นี่เราสามารถแลก AK ได้อีก 1 กระบอก เยสเค คุ้มเกินอ่ะ รอบนี้อ่ะ พี่ก็จัดไปเลยละกัน AK สวยงาม แล้วก็ตอนนี้เหลือโทเค็นอีก 5 เฮ้ย คุ้มเกินไปเป้า เก็บไว้แลกรอบหน้าได้อีกอ่ะ นี่ครับผม ปืนประดับบารมีของเรามาอีก 3 กระบอก เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป 3,000 เพชรนี่ถือว่าคุ้มนะฮะ ตอนนี้ผมมี โทเค็น EVO 461 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพ AK กันก่อนนะ ปืนอื่นผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า AK ก็เล่นบ่อยนะ ไปหนึ่ง เอ้ามันไปเวล2เลยวะไป นี่เวล3อันนี้ใช้120ไป อันนี้เป็น เอฟเฟกต์ว่ะ มาไปเลย มาแล้ว AK เวล4น่าจะได้เท่านี้นะครับเฮ้ยแต่เวลต่อไปมันเปลี่ยนรูปร่างว่ะ เฮียโคตรสวย เดี๋ยวเราเอามาอัพลูกซองก่อน ชวิง ลูกซองน่าจะได้ถึงแค่เวล3นะฮะ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ 3,000 เพชร ได้3กระบอกเท่ากับกระบอกละ 1,000 นะฮะผู้ชมว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มจัดเลยอะ คุ้มกว่าคลิปก่อนๆเยอะเลยนะฮะโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มาดูว่า Free Fire จะเอา ตู้อะไรมาอีกนะครับ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
เจอกันคลิปหน้า ครับผม
I'm the good boy.
บ๊ายบาย